อ้วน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 ออกมาอ้วนออกมา ออกมาเลยออกมาเลย มาลูกไม่ต้องไปหลบมัน ไปจัดการ ไปจัดการมาเร็วเร็วเร็วมาทางนี้มาทางนี้ ฮะไปจัดการข้าวเหนียวเร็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 วมาทางนี้เร็ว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  เจอไอ้เหนียวไล่ฟัด <laughs> หนีเลย ตามเร็วเหนียวตามเร็วเหนียวตามตามตาม ไหนไหนไหนเร็วมาเร็ว ไอ้เหนียวไปแล้วไอ้เหนียวไปแล้วเร็วเร็ว เหนียว เหนียวออกมา ลุกเร็วลุกเร็วจัดการเร็ว เร็ว เออ มามา อุ๊ยอุ๊ยหิว โอ้ยลูกสาวหิวน้ำมานี่ลูกยายยกให้ เก่งเถอะวะ เจ้าอยากเล่น โอ้ยหิวน้ำเหรอลูกยายยังไม่ได้ยกลงเลย ก็ตัวเองไปเล่นกันเนาะมาลูกมา โอ้ยเก่งจังเลย รู้ด้วยว่าเป็นเป็นกะละมังน้ำนะ ไปวิ่งเล่นกันเร็ว อย่า เดี๋ยวกุดอะไอ้เจ้าน่ะ อย่าลูกอย่าอย่าอย่า อย่าทะเลาะนะ อย่าทะเลาะ อืม เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยละ เหนื่อยแล้วเหรอ เปิดพัดลมให้หน่อยค่ะ เหนื่อยแล้วเปิดพัดลมให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวสองตัวมันจะทะเลาะกัน เปื้อนหมดแล้วก็สวยก็สากนะโอ้ยอาบน้ำได้สองวันทำไมเปื้อนไวจังลูก หืม หืม เปื้อนหมดแล้ว บักเหนียว ปกติจะพ่อเขากัดมันล่ะ คันเขาไปใกล้กับบ่ได้มิตรข้าง ไหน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 เมื่อกี้ใครทำลูก โอ้สุดยอดอ้วนไม่ยอมเลย อย่ากินนะ เพื่อน เมื่อกี้โดนเขาโดนเขา โดนเขาเตะทีนี้มาเอาใจ ไอ้ ไอ้เหนียวไอ้เหนียว